ร้อยตำรวจโทหญิงโชติรส กงเพชร ร้อยเวร สภ.เมืองสงขลา ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนกัน สาม คันบริเวณสามแยกชลาทัศน์ตัดทะเลหลวง หน้าป้อมตำรวจสายตรวจเขตเทศบาลนครสงขลา จึงได้ทำการเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบรถชนกัน สาม คัน ที่จอดอยู่กลางถนนประกอบด้วย รถพลิกคว่ำตะแคงอยู่เป็นรถยนต์กระบะโตโยต้า Vigo สีดำ หมายเลขทะเบียนกไก่พพานหกห้าแปด สงขลา ซึ่งมีจ่าเอกวีระศักดิ์บุญช่วย สังกัดศรชลภาค สอง เป็นคนขับ และรถกระบะ Isuzu สีขาวตอนเดียว หมายเลขทะเบียนผพึ่งทอทง ห้าหนึ่งแปดสี่ สงขลา ซึ่งมีนายวรนาถกาญจนะเป็นคนขับ และอีกคันหนึ่งเป็นรถฮอนด้าสีดำ หมายเลขทะเบียนกไก่พพานห้าศูนย์แปดหก สงขลา มีนายสุทธิชาติเด่นชีวาเป็นคนขับ จากการสอบถามทราบว่ารถยนต์กระบะโตโยต้า Vigo สีดำ ขับมาตามถนนทะเลหลวง เมื่อมาถึงสามแยกจะเลี้ยวซ้าย เข้าถนนชลาทัศน์และเสียหลัก เนื่องจากถนนลื่นจากฝนตกไปชนเข้ากับรถฮอนด้าสีดำที่วิ่งมาทางตรง โดยชนท้าย และรถยนต์กระบะโตโยต้า Vigo เสียหลักหมุนคว้างกลางถนน มาชนกับรถกระบะ Isuzu ตอนเดียวสีขาว ซึ่งวิ่งมาทางตรงตามหลังรถฮอนด้าโดยได้ชนเข้าอย่างจัง ขณะที่รถกระบะ Vigo หมุนคว้างอยู่กลางถนน หลังจากนั้นรถกระบะ Vigo ก็พลิกคว่ำตะแคงอยู่บนถนน โชคดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ แต่รถทั้งสามคันนั้นเสียหาย โดยทางร้อยตำรวจโทหญิง โชติรสกงเพชร ร้อยเวร ได้ทำการถ่ายภาพเก็บรายละเอียดไว้ทั้งหมด หลังจากนั้นได้ให้ตำรวจจราจรทำเครื่องหมายแยกรถทั้งสามคัน แอบไว้ข้างถนน เพื่อให้รถสามารถสัญจรไปมาบนถนนชลาทัศน์ได้สะดวก ส่วนค่าเสียหายรถทั้งสามคัน ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ให้คนขับทั้งสามคนไปตกลงค่าเสียหายกัน ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลาในวันนี้ รวมทั้งแจ้งข้อหาเจ้าของรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้า Vigo สีดำ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป